ก็สวัสดีเหล่าจอมยุทธวัยรุ่น Naraka ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ShinShaLIVE แล้วเราก็อยู่ในช่วง NARADATA อีกเช่นเคยนะครับ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ <laughs> ในช่วงของ NARADATA นี้นะครับผมเราก็จะพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลเกมต่างๆ รวมถึงโน้ต patch แบบละเอียดนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้เป็นต้น คลิปนี้จะเป็นการสรุป patch ของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดโน้ต patch อย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ShinShaLIVE กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร เพราะช่วงนี้ผมต้องซ้อมแข่งนะครับ วันอาทิตย์ก็สามารถไปเชียร์กันได้ในรายการเซต้าครับซีซั่นหนึ่งนะครับผมของผมก็จะเป็นรอบโซโล่ก็ผ่านรอบคัดตัวมาแล้ว วันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นรอบ semi-final นะครับ ก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้เข้ารอบ final หรือเปล่า โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า ใน patch ของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ นี้นะครับผมมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง อย่างแรกที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมเป็นค่าคะแนนชื่อเสียงนะ เริ่มต้นมาก็จะมีค่าคะแนนอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย นะครับผม เมื่อเรากดออกเกมกลางคัน แต้มนี้ก็จะลดลงนะครับ หรือว่าออกเกมตอนที่เรายังไม่ตาย หรือว่ายังตายไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเราตายสนิทเราน่าจะไม่มีผลอะไร โดยแต้มที่หักเยอะสุดก็อยู่ในโหมด ลง rank สามคนนะครับรองลงมาเป็น Quick Match สามคน ลง rank แบบเดี่ยว แล้วก็ Quick Match แบบเดี่ยวนะครับ และน้อยสุดคือ Bloodbath หรือว่า Deathmatch เพื่อนๆโดนหักเท่าไหร่เนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม แล้วถ้าสกอร์นี้ต่ำเกินไปครับผู้เล่นจะถูกแบนในการเข้าร่วมเกมนะครับ โดยที่ถ้าผู้เล่นมีแต้มนี้ต่ำกว่า เจ็ดพันห้าร้อย จะไม่สามารถลง rank ได้นะครับ และถ้าต่ำกว่า หกพัน จะไม่สามารถเข้าร่วม Quick Match ได้ ซึ่งอาจจะต้องไปเล่น Bloodbath รัวๆให้แต้มมันขึ้น ถัดมาเป็นเรื่องของวงนะครับ หรือว่า Shadow Corruption นะครับไอที่วงบีบๆเราเนี่ยแหละ รู้สึกจะเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์อีกแล้วนะครับ จาก patch ที่แล้วก็โดนปรับเป็นวงที่สามหรือวงที่สี่ที่มันขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราจะฮิวไม่ขึ้นเราก็จะตายวง ซึ่งผมโดนมากับตัวแล้ว เพราะว่าผมชอบเล่นนอกวง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าผลกระทบของ Shadow Corrupted เนี่ยจะค่อยๆได้รับผลกระทบขึ้นมานะครับ เมื่อพิษของวงเนี่ยสะสมขึ้นมาจำนวนหนึ่งแล้วจะอยู่ในเงานะครับ การฟื้นฟูของผู้เล่นก็จะลดลง ส่วนถัดมาเมื่อเราอยู่ในร่างวิญญาณนะครับ รู้สึกว่าเราจะโดนวงโจมตีได้ แต่ไม่รู้ว่าโดนแบบไหน ในส่วนถัดไปก็เป็นของ Custom Map นะครับ มาอีกแล้ว patch ที่แล้วมีตัวคูณ damage ทีนี้โปรตัวคูณ damage มันตามมาเป็นเงาตามตัวเลย ใน patch นี้นะครับก็จะสามารถปรับ Shadow Corrupted ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น damage หรือว่า rate นะครับ อันนี้คือความเร็วมัน แล้วสามารถปรับคุณภาพของชุดเกราะในโหมด Bloodbath ได้ครับในห้องล็อบบี้ก็ปกติมันจะเป็นสีม่วงใช่ไหม epic ตอนนี้ก็ปรับเป็นสีอื่นได้แล้ว ทั้งอาวุธและชุดเกราะเลย และยังสามารถปรับเวลาได้ด้วยนะครับผมต่ำสุดอยู่ที่ หก นาที สิบสอง นาที แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นาทีนะครับเผื่อใครอยากจะเล่นแบบว่าเกมเร็วนิดนึง ก็สามารถมาปรับห้องล็อบบี้นี้ได้นะครับ ถัดมาเป็นส่วนของร้านค้านะครับ ซึ่งใน patch ก่อนก็ถูกเอาออกไปหมดแล้ว อันไหนบ้างเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมี skin ทองใหม่มาสองอย่างนะครับ อย่างแรกเป็นหอก ของสีทองอันนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ชุดของ Viper หนิงนะครับ Maple Snowfall เป็นชุดลายสีทองนะครับผม ก็สวยดีเหมือนกัน นอกจาก skin อาวุธและชุดใหม่แล้วเนี่ย เราก็จะมีพื้นหลังใหม่นะครับ เป็นของอีเวนต์อยู่ไหนเอ่ย สองอันนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในอีเวนต์ของ Coin Bonanza นะครับ หรือว่าแปลเป็นไทยก็ขุมทรัพย์ปลาคาร์ฟอะไรเงี้ย <laughs> โดย Coin Bonanza นะครับ ก็จะคล้ายๆกับอีเวนท์ที่ผ่านมา ก็คือเมื่อเราอยู่ในหน้าล็อบบี้เกมเนี่ย ก็จะมีเหรียญ Coin Bonanza ให้เราเก็บนะครับ เป็นจำนวน หก เหรียญด้วยกัน แล้วเมื่อเราจบเกมเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้กล่องของอีเวนต์นี้นะครับ อย่างต่ำสุดก็เป็น Coin Support Gift อันนี้ครับผม และขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น Lucky Coin Gift นะครับ แล้วก็ Coin Gift นี่ก็จะบอกว่าเราสามารถสุ่มของหนึ่งในสี่อย่างนี้ได้นะฮะ ก็จะมีทั้งอีโมจิพื้นหลังตะกี้รูปโปรไฟล์ก็ได้ฟ้านะครับ แล้วถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้มาเป็นอ c เซสซอรี่นะครับ ก็คือเป็นหมวกปลาทอง ดีนะ patch ที่แล้วผมไม่ซื้อ <laughs> รู้สึกชอบดีมันปั่นดี รู้สึกว่าเงื่อนไขของ rare นี้เนี่ย อย่างต่ำเพื่อนๆจะต้องติด top นะครับ สามสิบ ในโหมดโซโล่ แล้วก็ top สิบ ของโหมด trio นะครับผม เนี่ยผมลองเปิดดูดิ ใส่ให้ใครได้บ้างดูนี่เลย น้องซุย อ๋อ ขึ้น home screen ไปแล้วฮะ แถมในอีเวนต์ Coin Bonanza เนี่ย เมื่อเราทำ quest นะฮะ ตอนนี้ก็จะมีโบนัสพิเศษนะครับผม น่าจะคูณสองเนาะ เมื่อเราเสร็จ quest เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ Hidden Treasure เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะฮะ หรือว่า Battle Pass ของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันผมก็เลเวล หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ค่อยมีอะไรแล้ว มีแค่ได้กับกล่อง ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจแถมตอนนี้ผมก็ได้ลูกไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ จากการที่มีคนกรอกโค้ดก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ทากาจิของผมก็มีลูกไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับผม โอเค ในส่วนถัดไปนั่นก็คือการ buff หรือ nerf ฮีโร่อีกแล้วนะครับ โดยคนแรกที่โดนปรับเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือเทียนไห่ของเรา รู้สึกว่าศัตรูจะมองเห็นจุดอ่อนยักษ์ตรงเท้าเนี่ยต่างออกไปจากปกตินะครับผม ซึ่งผมก็ไปลองมาหลายเกมเป็นชั่วโมงแล้วผมก็ยังหาคนที่เล่นเทียนไห่ไม่ค่อยเจอเลย <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าเจอยังไงเดี๋ยวผมมาบอกทีแล้วกันนะฮะ คนถัดไปที่โดนปรับนะครับ เทมุสอีกแล้ว โดนทุก patch เขาว่าปรับปรุงการมองเห็นของ เอฟเฟกต์ Zephyr Person นะครับ หรือว่า Ultimate ของเทมุส นั่นก็คือคุกทราย ซึ่งไม่แน่ใจว่า เอฟเฟกต์กับตัวแปรเนี่ย มันหมายความว่ายังไงนะฮะ ถัดมาเป็นของ Viper หนิงนะครับ ตอนนี้รู้สึกเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาคือ ulti ของ Viper หนิงเมื่อลูกตา stun เนี่ยจะเป็น เอ โอ อี นะครับ ถ้าเกิดมีคนหลบอยู่ข้างๆเนี่ย ก็จะโดนไปด้วย โดยที่ระยะเวลา stun ก็จะเท่ากันเลย และฮีโร่สุดท้ายที่โดนปรับนะครับ น่าจะเรียกว่า buff ขึ้นมาอีกเล็กน้อย นั่นก็คือโยโตฮิเมะนะครับผม โดยปกติเนี่ยเมื่อโยโตฮิเมะจบ ulti Ominous Blade แล้วเนี่ย ค่า rage หรือว่าถ้าหลอดท่าไม้ตายเนี่ยมันจะค้างไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เมื่อจบ ulti ปั๊บสามารถชาร์จเกจเพิ่มขึ้นมาได้เลยนะครับผม โดยมีผลทั้งสามสายนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความต่อเนื่องของ ulti โยโตฮิเมะขึ้นมาเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็เริ่มมาหัดโยโตฮิเมะแล้วนะครับผม น่าจะเป็นฮีโร่ pool ตัวที่สองของผมรองจากมาตาริ เดี๋ยวในคลิปหน้าๆเนี่ยอาจจะเจอผมเล่นโยโตฮิเมะลงในช่องบ่อยหน่อย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็จบไปสำหรับส่วนฮีโร่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปลองอาวุธในโหมด free training เลยแล้วกัน อย่างแรกที่เขาปรับนะครับผมเขาบอกว่าปรับปรุงความรู้สึกของการปะทะกันของอาวุธสำหรับอาวุธบางชนิด เวลาที่มันฟันเก๊งกันแน่เลย แต่ว่าก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของอาวุธถัดมาที่โดนปรับนะครับ เป็นดาบใหญ่นะครับเขาว่าปรับปรุง hitbox ของการชาร์จโจมตีนะครับ แล้วก็ combo counter strike เมื่อใช้การโจมตีแนวนอนตามด้วยการโจมตีแนวตั้งขณะเคลื่อนที่หรือหมอบ ซึ่ง hitbox นี่ก็คือ ระยะการโจมตีดีๆนั่นเองนะซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง นะแต่ถ้าหมอบ ทำไมรู้สึกว่าคลื่นดาบมัน อยู่ติดตากว่าปกติเองไม่รู้ แล้วก็ counter strike นะฮะ ผมก็ติดใช้ combo นี้ด้วยดิ ก็มีอะไรเปลี่ยนไหมเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แล้วอาวุธถัดมาเป็นอาวุธตีไกลนะครับ ปืนพก Notepad ก็บอกว่าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างมากนะครับ เมื่อทำการยิงและชาร์จกระสุน จะสังเกตว่ามันจะซอยเท้ายิกๆเลยนะครับ แม้ว่าจะไม่เห็นปลายเท้าก็ตาม อันนี้ชาร์จ มันก็เดินยิกๆตลกตลกนิดนึง ก็มีแค่นี้ครับสำหรับอาวุธ ต่อมาเป็นส่วนของโซเจตอย่างแรกที่ได้รับการปรับนะครับ เป็น Focus Strike ตอนนี้ Focus Strike สามารถตัดการโจมตีของชาร์จสีฟ้าได้นะครับ หรือว่า Blue Focus ไม่เอ้ยตัดได้จริงว่ะ เกียร์นะแต่บอกเลย ก็พวก main คุรุมิที่ต้องฮิวเพื่อนบ่อยๆ ก็ชอบใจกันนะฮะ ผมยังรู้สึกว่ามันเกรียนเลยนะดู กันไม่ได้ด้วย แต่ว่าก็สู้อาวุธเพียวๆไม่ได้อยู่ดีนะฮะ แต่ก็พอขัดจังหวะศัตรูได้ ต่อมาที่ได้รับการปรับนะครับ เป็นโซเจตของหน้าไม้นะครับผม Sharp Shot จากเมื่อก่อนเนี่ยลดการกระจายของกระสุนนะฮะ ตอนนี้แม่งไม่ไปไม่กระจายแล้ว คือยิงระยะไกลได้เลยมั้งเนี่ย แลกมากับ damage ที่ลดลงนะครับ แต่ผมจะลองเช็คว่ามันลดลงแค่ไหน ปกติเจ็ดสิบสามใช่ไหม จากแปดสิบเจ็ดก็ damage ที่ลดลงมานะครับ อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราใช้ Sharp Shot นะครับ แต่แรกมาด้วยการที่เราสามารถ ยิงระยะไกลได้แม่นมากๆนะฮะ ปกติที่มันหวังผลระยะไกลไม่ได้เลย แต่ลองดูว่าระยะร้อยเมตร เหมือนอาวุธตีไกลทุกประเภทหรือเปล่า ก็ระยะอยู่ที่ร้อยเมตรเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่เห็นตัวเลข damage ซึ่งไม่ได้ปรับแค่ Soul Jade เดียวครับผม อย่างถัดมาที่โดนปรับนั่นก็คือ Venom Tip นะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นพิษแค่ห้า stack ครับ ตอนนี้จะได้เพิ่มขึ้นเป็นสิบห้า stack ไหนลองดูดิ โอ้โห แต่ damage พิษนี่มันก็น้อยจริงนะ รู้สึกจะเท่าเดิมปะ ห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ damage พิษก็เป็นหกหน่วย เป็นเวลาห้าวินะครับ ก็คือเท่ากับสามสิบ damage รู้สึกว่าก่อนนี้จะเป็นสี่สิบ damage หรือเปล่า แต่ลดลงมานิดหน่อยเอง แต่ว่า stack เนี่ยจากห้าเป็นสิบห้านี่เดือดมากเลย ดูพิษมันลด โอ้โห บุตรแห่งซันวิงอย่างผมถูกใจสิ่งนี้มาก <laughs> แล้วส่วนที่ปรับถัดมานะครับ เป็น Soul Jade ของคาตานะ Stamina Strike นะครับผม ตอนนี้อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตและชุดเกราะจะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ damage <coughs> นั่นก็คือการโจมตีครั้งที่สามของดาบนะฮะ อืม อันนี้คือคลิกซ้ายให้เราคลิกขวา แล้วชิ้นถัดมาเป็น Composure นะครับ ตอนนี้เมื่อเราเก็บฝักดาบเนี่ย นอกจากจะได้เลือดแล้วเราจะเป็น Blue Focus ด้วยนะครับผม Blue Focus หลักๆก็จะกันพวก air combo นะฮะ เราจะไม่โดนงัดขึ้น อืมรอเหลาเอาการคาตานะ ก็ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นคาตานะอยู่แล้วนะครับผม ยกเว้นจะได้คาตานะแรๆมาโอเคครับก็จบไปสำหรับคาตานะ อาวุธถัดมาก็เป็นของมีดนะครับผมที่ได้รับการปรับ Soul Jade เหมือนกับคาตานะเป็นจำนวนสองชิ้นด้วยกัน อย่างแรกเลย Assassin Lunge ก็จะเพิ่มความเสียหายโดยรวมนะครับ เปิดการโจมตีสามขั้นตอนหลังผ่านศัตรูหมายถึงสามฮิตหรือเปล่า ไหนลอง อ๋อ ตอนนี้มันแทงทะลุนะฮะ เราก็จะทิ้ง damage ไว้สามฮิต ประเด็นคือถ้ามันใช้ทีทีเนี่ย มันก็ป่วนจัดเลยแหละ <laughs> มันกระตุกอะ ขอ test หน่อย ก็ประมาณนี้สำหรับ Assassin Lunge เปลี่ยนจำนวนฮิตทีนี่น่าเล่นขึ้นเยอะเลยครับ ปกติ ที่มันเปลี่ยนท่าเป็นแทงเฉยๆโง่ๆแล้วก็ Soul Jade ถัดมาของมีดนะครับ Abyssal Aura หรือก็คือท่าปามีด เขาบอกว่าหลังจากที่จับมีดแล้วเนี่ย คุณสามารถคลิกโจมตีแนวตั้งเพื่อใช้ Abyssal Aura ต่อ คือโยนมีดรัวๆเหรอวะ เออ เฮ้ย โอ้โห ช่วงนี้ผมก็เล่นมีดบ่อยนะฮะ ดูได้จากคลิป ที่ผม ซ้อมโซโล่เลย ก็มีแค่นี้ครับสำหรับมีด แล้ว Soul Jade ถัดมาที่รับการปรับนะครับ เป็นของหอก นั่นก็คือ Scale Rush เขาบอกว่าเพิ่มความเสียหายนะครับ สามารถเปิดใช้งานแม้ว่าไม่มีชาร์จ แล้วก็ระยะเวลาชาร์จก็ลดลงเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันมันทำบนต้นไม้ไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดไม่ใช่ Blue Focus อ๋อ <coughs> ปกติเนี่ยมันต้องชาร์จให้ขึ้น Blue Focus ก่อน แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นนะฮะ เขาสามารถแทง pure ได้เลยครับ ไหนลองใหม่ ก็คืออันนี้ผมไม่ได้กดคลิกครั้งที่สองนะฮะ มัน auto ไปเอง ก็คือคลิกเดียวพุ่งแล้วมันก็ใส่ฮิตที่สองให้เลย แล้วก็ cancel ไม่ได้ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นจุดบอดนะ แล้วคือลดเวลาชาร์จของ Blue Focus ถ้าผมไม่ใส่ มันจะลด มันต้องชาร์จนานแค่ไหนวะ โอ้โห รู้สึกนานจริงนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ สเกลลัสของ spear โซเจที่รับการแก้ไขถัดมาเป็นของดาบใหญ่นะครับ สงสัยคลิปหน้าเนี่ยผมต้องรวบ ทั้งอาวุธทั้งโซเจไว้ในที่เดียวกันมั้งเนี่ยโอเค อย่างแรกนะครับผมเป็นการปรับของ Infernal Slash ซึ่งจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดเอฟเฟกต์ลดการรักษาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็การชาร์จโจมตีแนวนอน ตอนนี้ชาร์จเดียวก็สามารถใช้ได้แล้วครับ ปกติมันต้องเป็นสองชาร์จใช่ไหม แต่ถือว่าถ้าเราอยู่ในฟอร์มสโตนแล้วตีกลับเนี่ย มันติดไฟแล้วนะฮะ เดี๋ยวลอง ไม่เอาสองชาร์จดีดิ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อ่า Infernal Slash พี่พี่หยุดก่อนใจเย็นพี่ แล้วก็โซเจถัดมาเป็น Shock Wave นะครับ ของดาบใหญ่เช่นกัน ก็จะเพิ่มระยะความเสียหายของการโจมตีนะครับผม รู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันเปลี่ยนไปนะ จากเมื่อก่อนมันกว้างๆ มันกลายเป็น เป็นคลื่นไปข้างหน้าแทน โอ้ก็ไกลอยู่นะ ส่วนถัดมานะครับ เป็น Blue Moon ของ Long Sword ซึ่งผมว่า เป็นอันที่น่าสนใจที่สุดใน patch นี้เลยนะครับผม ปกติเนี่ยเราต้องฟันฮิตที่สามใช่ไหม แล้วเราถึงจะปล่อยคลื่นดาบนี้ได้ แต่ตอนนี้นั้น เราสามารถปล่อยได้ไม่จำกัดนะ ก็คือเราปล่อยได้เรื่อยอะไรอย่างนี้เลย ถึงตายแล้วบอกเลยสำหรับคนที่ <laughs> บอกไม่เป็น ไหนดูระยะหน่วงหน่อย หน่วงได้ด้วย ชิบหายแล้วเดินโดน nerf แน่แบบนะ <laughs> รีบๆใช้นะฮะ แต่น่าจะหายากพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ patch ใหม่มานี่ผมเจอนับครั้งได้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการปรับอาวุธโซเจตใน patch นี้ ในส่วนที่เหลือก็จะมีแค่ปรับปรุงการจับคู่นะครับ ให้ฝีมือใกล้เคียงกัน ซึ่งบางทีผมก็ปวดหัวเหมือนกันกับระบบจับคู่ แต่ก็เข้าใจแหละว่าเกมมันเพิ่งเปิดใหม่นะครับ แล้วอย่างสุดท้าย marker อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาบอกว่าคุณไม่สามารถส่งผลต่อเมนูวงล้อได้อย่างง่ายดายอีกต่อไปในขณะที่ใช้เครื่องหมาย หมายถึงอันไหนวะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่ามันมีวงล้อที่เราใช้ marker อยู่ อ๋อแต่เหมือนมันจะแยกกันเนาะไหนมันสามารถแยกได้สามอันไหม แยกได้สองอันนะฮะโอเคต่อสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผมในส่วนของอีเวนต์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ของปลาคาร์ฟหรือตัวคูณ เอ็กซ์ พี เนี่ยก็จะหมดในวันที่แปดประมาณเวลาตีสามบ้านเรานะครับผมก็ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยในคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมเพื่อนๆก็สามารถติชมกันที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาที่ Discord ของช่องได้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้ description เลยวันที่นี้ก็ฝากเชียร์ด้วยครับในรายการของ s l e t a ครับซีซั่นหนึ่งเดี๋ยวหลังจากทัวร์จบเนี่ยก็อาจจะลงคลิปรัวๆเหมือนเดิมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ